นี่ครับนี่เลยนะครับครั้งละ15บาทนะครับผม ครั้งละ15บาทนะครับนี่ นะครับ ถอนมาก็หลายครั้งละนะครับ ตั้งแต่วันที่5มีนาเลยนะครับผม ทุกคนครับก็ผมได้ทำการเปิดช่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมช่องนี้มีชื่อว่าลองเบิ่ง Channel นะครับช่องนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับการเล่นเกม ทุกแนวเลยนะครับ PUBG Free Fire ROV นะครับแล้วก็แนวอื่นๆนะครับผมก็จะทำลงในช่องนี้นะครับถ้าใคร ชอบการเล่นเกมนะครับหรืออยากจะดูผมเล่นเกมเนี่ยก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยมากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับช่องนี้เพิ่งเปิดนะครับแล้วก็เพิ่งทำนะครับเพื่อเป็นช่องที่2นะฮะสำหรับการติดตามกันนะครับในช่องหลักนะครับงานฟรี ชาแนลเนี่ย อาจจะ ปิวตอนไหนผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับ เมื่อช่องหลักปิวไปแล้วก็ยังมีช่องนี้ไว้ติดตามกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับในส่วนของช่องที่2นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องลองเบิ่งนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ โอเคนะครับก็มาอยู่ในส่วนของแอป
Okay.
Buzzbreak นะครับก็มีหลายคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่เข้าใจในส่วนของแอปนี้นะครับว่าการถอนเงินนะครับทำไมมันถอนไม่ได้นะครับบางคนไม่รู้ว่าทำไมมันถอนไม่ได้ทางแอปเนี่ยเขาก็ได้ประกาศและก็เตือนในส่วนของ PayPal นะครับที่ทำการถอนไม่ได้นะครับ PayPal นะครับผมมันอยู่ระหว่างการปรับปรุงอยู่นะครับผมตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่ในส่วนของ PayPal นะครับถ้าใครจะถอนในส่วนของ Buzzbreak เนี่ยผมแนะนำให้ถอนไปที่ True Money Wallet นะครับผมถอนไปที่ True Money Wallet ของ Wallet เนี่ยก็ยังสามารถถอนได้ปกตินะครับระยะเวลาทำการก็ประมาณ3วันนะครับเงินถึงจะเข้าบัญชี PayPal ไอ Wallet นะครับไม่ใช่ PayPal นะครับผมก็ย้ายมาถอนของ Wallet แล้วนะครับตอนนี้นะครับจากที่มันได้อัปเดตแล้วก็ปิดปรับปรุงในส่วนของ PayPal ไปนะครับผมก็ย้ายมาถอนของ TrueWallet นะครับสำหรับใครที่ว่ามันถอนไม่ได้เนี่ยก็ย้ายมาถอนที่ Wallet นะครับนี่ตอนแรก Wallet มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันสลับมาเป็น PayPal แทนนะครับขึ้นเป็น Wallet อันแรกใครไม่มีบัญชี TrueWallet เนี่ยก็ไปสมัครให้มันเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ค่อยมาถอนนะครับถอนสูงสุดอยู่ที่ 0.5 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ15 บาทนั่นเองนะครับ เราจะเลือกถอนจำนวนไหนก็ได้นะครับเมื่อเรามีคะแนนมันครบตรงนี้เนี่ยคะแนนเยอะหรือว่าคะแนนน้อยเนี่ยเราต้องดูคะแนนของเราด้วยว่า เรามีกี่คะแนนมีกี่ดอลลาร์นะครับเราก็มาดูตรงรายการถอนนะครับว่าเราจะถอนที่จำนวนเท่าไหร่นะครับผมมีเยอะนะครับผมถอนที่ 0.5 ดอลลาร์นะครับก็ถอนไม่หมดนะฮะถอนไม่หมดนะครับก็นานอยู่นะครับกว่าจะถอนหมดนะครับรายการที่เราถอนไปนะครับมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับเราต้องรอให้รายการตรงนี้เนี่ยเข้ามาก่อนนะครับถึงจะทำการถอนในครั้งถัดไปได้เราจะไม่สามารถถอนซ้ำได้นะครับจนกว่ายอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าบัญชีมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงประวัติศาสตร์ตรงนี้ด้านบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของประวัติการถอนนะครับนี่ ผมถอนของ True Money Wallet ไปนะครับก็หลายครั้งแล้วตั้งแต่ที่ PayPal มันปิดปรับปรุงไปนะครับนี่ PayPal ของผมเกิดความผิดพลาดนะครับก็คือเขาได้ทำการปิดปรับปรุงในเรื่องของบัญชี PayPal อยู่นะครับเขาก็เลยย้ายมา True Money Wallet นะครับก็ยังถอน True Wallet ได้อยู่นะครับนี่เลยนะครับ ขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็คือเราได้รับยอดเงินนะครับรอแบบนี้ก็รอดำเนินการหรือว่าตรวจสอบนะครับเพิ่งถอนไป17ชั่วโมงเองนะครับตรงนี้นะ17ชั่วโมงนะครับไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าเวลาทำการนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ บัญชี Wallet ให้ดูด้วยในส่วนของรายการเงินเข้านะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของบัญชี True Money Wallet ที่ผมใช้รับเงินจาก Buzzbreak นี่ครับนี่เลยนะครับครั้งละ15บาทนะครับผม ครั้งละ15บาทนะครับนี่ นะครับ ถอนมาก็หลายครั้งละนะครับ ตั้งแต่วันที่5มีนาเลยนะครับผมสำหรับแอป Buzzbreak ที่ย้ายของ True Money Wallet ไปนะครับผมถอนตั้งแต่วันที่5มีนานะครับถอนมาเรื่อยๆนะครับ จนล่าสุดวันที่28มีนาคมนะครับนี่รายการล่าสุดนะครับเวลา 3:17 น.เงินเข้าบัญชีมานะครับรายการยอดเงินรวมก็อยู่ที่200บาทนะครับผมจากแอป Buzzbreak นั่นเองนะครับก็ถอนมาเรื่อยๆนะครับสะสมไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นยอดเงินที่เยอะนะครับก็สามารถถอนได้เรื่อยๆเลยนะครับผมวันเสาร์อาทิตย์เราก็ถอนได้นะถอนทิ้งไปเลยนะครับถอนทุกวันเลยก็ได้สมมติเรามี100ดอลลาร์นะครับเราก็ถอนทุกวันเลย7วันเนี่ยเราถอนไปทุกวันเลยแต่เวลาทำการเนี่ยมันจะทำแค่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ รายการที่เราถอนไปเนี่ยมันก็จะจ่ายตามรายการของเรามาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมกลับมาในส่วนของแอป Buzzbreak อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่าทำยังไงนะครับให้คะแนนมันมีเยอะนะครับผมให้คะแนนมันได้เยอะนะครับก็อย่างที่เคยพูดไว้ทุกคลิปนะครับก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับผมนี่มันจะมีรหัสเชิญของเราตรงนี้ นะครับก็ Copy ไปหรือว่าแชร์ไปนะครับไปแนะนำเพื่อนตามกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆบน Facebook ได้เลยนะครับค้นหากลุ่มงานออนไลน์บน Facebook ได้เลยมีเยอะแยะนะครับหลายกลุ่มเป็นพันเป็นร้อยกลุ่มนะครับก็ไปค้นหากันเอานะครับ ตามนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับไปแนะนำนะครับจะได้รับคะแนนเยอะนะครับหลายคนถามว่ากรอกคะแนนตรงไหนกรอกโค้ดตรงไหนนะครับวิธีการกรอกโค้ดนะครับผมมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกนะ มันจะขึ้นรหัสโค้ดตรงนี้ให้นะครับก็ไปกรอกนะครับ สำหรับภารกิจหรือว่ากิจกรรมตรงนี้นะครับผมเชิญเพื่อนรับ22บาท นะครับทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรนะตอนนี้เปลี่ยนเป็น26บาทแล้ว นะครับเปลี่ยนเป็น26บาทแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนเป็น26บาทแล้วนะครับตอนแรก22นะครับเวลาจะจบลงในอีก56นาที นะครับผม ตามนี้นะครับนี่เชิญเชิญเชิญอย่างเดียวนะครับ วิธีการเชิญนะครับผมก็นี่เลยนะครับมันเป็นภารกิจการเชิญเพื่อนนะเป็นภารกิจการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญและรับเงินสดทันทีนะครับก็ไปเชิญกันได้นะครับผมนี่ผมก็ได้60กว่าบาทละนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันถอนน่าจะ120บาทนะครับสำหรับการถอนนะครับเมื่อครบ120แล้วเนี่ยเขาจะให้เราส่งอีเมลไปนะครับมันจะขึ้นบอกว่าให้เราส่งอีเมลไปตามอีเมลที่เขาแนบไว้ให้นะครับแล้วก็ส่งเรื่องไปว่ามันครบแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของ Buzzbreak นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับไปเชิญเพื่อนกันด้วยนะครับผมจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับ ก็ถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการถอนนะครับผมวิธีการเล่นก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ไม่ต้องพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครชอบวิธีการหารายได้เสริมฟรีอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องงานฟรี Channel ไว้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดในเรื่องของงานออนไลน์สายฟรีนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ ทุกคนครับก็ผมได้ทำการเปิดช่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมช่องนี้มีชื่อว่าลองเบิ่ง Channel นะครับช่องนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับการเล่นเกม ทุกแนวเลยนะครับ PUBG Free Fire ROV นะครับแล้วก็แนวอื่นๆนะครับผมก็จะทำลงในช่องนี้นะครับถ้าใคร ชอบการเล่นเกมนะครับหรืออยากจะดูผมเล่นเกมเนี่ยก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยมากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับช่องนี้เพิ่งเปิดนะครับแล้วก็เพิ่งทำนะครับเพื่อเป็นช่องที่2นะฮะสำหรับการติดตามกันนะครับในช่องหลักนะครับงานฟรี Channel เนี่ย อาจจะ ปลิวตอนไหนผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับ เมื่อช่องหลักปลิวไปแล้วก็ยังมีช่องนี้เอาไว้ติดตามกันนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับในส่วนของช่องที่2นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องลองเบิ่งนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ